รายละเอียดของสัมมากัมมันตะ ปาณาติปาตาเวรมณี เธอนั้นละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้และสัตราเสียแล้ว มีความละอาย ถึงความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ อทินนาทานาเวรมณี เธอนั้นละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้ว หวังอยู่แต่ของที่เขาให้ ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เธอนั้นละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษา อันธรรมรักษา เป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น มุสาวาทาเวรมณี เธอนั้นละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท พูดแต่ความจริงรักษาความสัตย์ มั่นคงในคำพูด มีคำพูดควรเชื่อถือได้ ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี เธอนั้นเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาท สัมมากัมมันตะโดยปริยายสองอย่าง ภิกขุทั้งหลายสัมมากัมมันตะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวแม้สัมมากัมมันตะว่ามีโดยส่วนสอง คือ สัมมากัมมันตะที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิบากก็มีอยู่ สัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายสัมมากัมมันตะที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิบากนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้คือสัมมากัมมันตะ ที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิบาก ภิกขุทั้งหลายสัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือการงดการเว้นการเว้นขาด เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากกายทุจริตทั้งสาม ของผู้มีอริยจิต ของผู้มีอนาสวะจิต ของผู้เป็นอริยมัคคสมังคีผู้เจริญอยู่ซึ่งอริยมรรค ภิกขุทั้งหลายนี้คือสัมมากัมมันตะ อันเป็นอริยะ ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค อาชีพที่ไม่ควรกระทำ ภิกขุทั้งหลายก็มิจฉาอาชีวะเป็นไฉน คือการโกงการล่อลวงการตลบตะแลง การยอมมอบตนในทางผิด การเอาลาภต่อลาภนี้คือมิจฉาอาชีวะ ภิกขุทั้งหลายการค้าขายห้าประการนี้อันอุบาสกไม่พึงกระทำ ห้าประการอย่างไรเล่า คือหนึ่งการค้าขายสัตรา สอง การค้าขายสัตว์ สาม การค้าขายเนื้อสัตว์ สี่ การค้าขายน้ำเมา ห้า การค้าขายยาพิษ ภิกขุทั้งหลายนี้แลการค้าขายห้าประการอันอุบาสกไม่พึงกระทำ